ซุปตาร์ลูกสองงานเข้าถูกเมาส์ปมชู้สาวนักกอล์ฟล่าสุดต้นสังกัดเคลื่อนไหวแล้ว เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์เกาหลีใต้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานในวงการบันเทิงและชีวิตครอบครัวสำหรับเรนหรือชองจีจูนสามีสุดที่รักของนางฟ้าเกาหลีใต้คิมแทฮีซึ่งตอนนี้หนุ่มเรนก็ได้กลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วแต่ล่าสุดเรนตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์ข่าวลือเรื่องชู้สาวกับนักกอล์ฟโดยมีบทความที่ชื่อ You Busa in Love with a Golfer แพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านโซเชียลมีเดียนักร้องนักแสดงชายมากความสามารถเอผู้ชื่นชอบกีฬากอล์ฟได้นอกใจภรรยาของเขาไปคบกับนักกอล์ฟสาวมืออาชีพคือบีทั้งสองมีอพาร์ตเมนต์แยกเพื่ออยู่ร่วมกันและครั้งหนึ่งก็เคยถูกซีผู้เป็นภรรยาจับได้ล่าสุดเจ้าหน้าที่จากเรนคอมพานีต้นสังกัดของเรนได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับ My Daily ว่าข่าวลือเกี่ยวกับเรนไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดทางเรากำลังรวบรวมข้อมูลและจะออกมาประกาศจุดยืนในไม่ช้าทางนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไป